จะมาบอกเคล็ดลับเลี้ยงแล้วใบใหญ่อย่างนี้ <laughs> ดูกระถางเขาเนี่ยดูดินนี่มีแค่นี้กวาดใบไม้ไว้แล้วไม่มีที่ทิ้งนะครับกองไว้นานๆอ้าวเป็นดินซะแล้ว สวัสดีอีกครั้งนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีบอนอยู่ต้นหนึ่งผมคิดว่าเขาชื่อ อันนี้น่าจะเป็นช้างเผือกใบบัวนะเท่าที่หาข้อมูลมาได้ เพราะว่าตอนซื้อเนี่ยเขาแถมมา ซื้อมาหลายๆหัวแล้วก็แถมมาได้มาหัวติดเดียว จะมาบอกเคล็ดลับหรือว่าเคล็ดไม่ลับก็ได้นะครับว่า เลี้ยงแล้วใบใหญ่อย่างนี้เห็นไหมใบใหญ่ไหม อันนี้เลี้ยงแบบปล่อยปละละเลยนะใหญ่ขนาดนี้ แต่ดูสินี่ <laughs> ดูกระถางเขาเนี่ยดูดินนี่มีแค่นี้ เนี่ย มีแค่นี้ เนี่ยจนไม่ไหวแล้วจะระเบิดแล้วต้องเปลี่ยนกระถางแล้ว เนี่ยดูสิ โอ้โห ผมตัวเล็กด้วยนะพอดีมาเทียบกับผมก็อาจจะดูใหญ่เวอร์เปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันก็ใหญ่นะ สูตรที่ผมเลี้ยงแบบปล่อยๆเลยนะผมใช้ดินใบไม้หมักที่ผมหมักเองที่ผมเคยลงมาหลายๆคลิปแล้วนะครับดินใบไม้หมักก็ไม่มีอะไรมากก็ผมก็ขวาดกวาดกวาดกวาดไว้ที่เคยพูดมาหลายคลิปแล้วนะครับจะมีรูปตัวไอฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีหลายๆคลิปนะครับที่ผมเคยใช้ไอ้พวกดินใบไม้หมักในการปลูก พวกบอนพวกต้นไม้หลายๆอย่าง อันนี้เป็นดินใบไม้หมักของที่ผมทำเองก็ไม่ได้ตั้งใจทำหรอกก็ดูคลิปที่เคยทำมาได้นะตรงมุมขวามือ ขวามือของจอเนี่ยที่ผมชี้เนี่ยมีตัวไอกดดูแล้วกันผมจะทำลิงก์ไว้ให้ ก็เป็นการ เขาเรียกว่ากวาดใบไม้ไว้แล้วไม่มีที่ทิ้งนะครับ ก็เลยต้องเอามากองไว้ในนี้ ด้วยความบังเอิญกองไว้นานๆกอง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 ไปไปคุยคุยดู อ้าว เป็นดินซะแล้ว ก็เลยเอามาปลูกต้นไม้เออดีเหมือนกัน แล้วผมก็มีเปลือกไข่ที่ผมเหลืออยู่อะ เปลือกไข่ที่เหลือๆอยู่จากการทำครัว โอ้โหเหลือบานเลยเละๆเทะๆเก็บไว้ก็มาทำให้มันแหลกๆหน่อยแล้วก็ไปเทปนผสมไปก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้ กิ่งกวักมรกตนะครับที่มันหักๆกับผมไปทิ่มๆไว้ งอกหน่อแล้วแตกหน่อ ที่ดูไอ้ที่ผมชำในกระถางที่ว่าตั้งใจดูแลอย่างดีเลย ไม่งอก อยู่ในดินใบไม้หมักที่ผมทำไว้เนี่ย งอก <laughs> อันนี้มาเล่าให้ฟังว่าเคล็ดไม่ลับ หรือใครจะเรียกว่าเคล็ดลับ หรือว่าเคล็ดที่มันบังเอิญ ไม่ใช่เคล็ดขัดยอกนะ <laughs> ที่เอามาปลูกบอนพวกเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ดูดิ โอ้โหแต่อันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ ก็ต้องเอาดิน ใบไม้หมักมา เหมือนเดิม เอามาใส่ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางแล้วก็ไปเปลี่ยนกระถางกัน เพราะว่าเขาตั้งไม่ไหวแล้วเขาจะล้มเนี่ย ดูนะ ผมตั้งให้ดูนะ ทีลมแรงๆจะล้มนะเนี่ย ลมพัดอะ ตั้งๆไปที ลงเนี่ยลมแรงไม่ได้เลยล้มกอดสงสารเขาแล้ว ผมมีอีกสองหรือสามกระถางเล็กๆนะ ที่ว่ามันมาจากหัวเนี่ยหัวเดียว มาจากหัวเดียวนะ แต่กระเทียมไม่รีบ ผมก็แบ่งมาเป็นสองหัวสามหัวอะไรเงี้ย แบ่งแบ่งผมไม่ได้ผ่าหัวแบบที่เขาผ่ากันนะ ผมแค่ตัดตัดหน่อออกมาเอาเล็กๆ ตอนนี้ก็ผ่านมาสี่ห้าเดือนแล้วก็เลย โอ้มาดูดู เอ้าทำไมมันใหญ่อย่างงี้วะไม่ได้ดูมันด้วย ปุ๋ยก็ใส่ไปทีเดียวเองเราไปเปลี่ยนกระถางกันดีกว่าแม่โม้มานานแล้ว ทีมันนึกได้มันก็โม้ไปเรื่อยๆนะครับ กระถางอันนี้ก็เอาเป็นกระถางสักแปดนิ้วแล้วกัน เดี๋ยวไปใส่เอ่อมะพร้าวสับลองตูดไว้หน่อยกันดินไหลออกนะครับ นี่ก็ผมยังไม่ทราบข้อมูลนะว่าบอนสีเนี่ย มันต้อง แช่น้ำหรือเปล่า แต่อันนี้ผมแช่น้ำไว้เผื่อ ปลูกอย่างอื่นนะครับ ก็เลยแช่ไว้หลายวันแล้วมะยมนี่ไม่เกี่ยวหรอกครับปลูกใต้ต้นมะยม นี่เอาชิ้นใหญ่ๆลองหน่อยมันจะได้ไม่ร่วงออกมา นี่แหละ เดี๋ยวไปขุดดินกัน แหวกๆหน่อยนะครับ ครั้งที่แล้วผมได้ขุดไปแล้วนะครับเหลืออยู่หน่อย เหลืออยู่หน่อยหนึ่งกลัวไม่พอ เอ่อ เห็นไหมครับ ธรรมชาติสดๆ กินกงกินกือ ผมก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขานะครับ ไปอยู่ที่อื่น ไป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  เยอะแยะเลย โอ้โห มาไหนเนี่ย แหวกหน่อยครับ ดินมันอยู่ข้างล่าง กิ้งกือเยอะมาก แขกไม่ได้รับเชิญ แต่ไม่เป็นไรเขาอยากอยู่ก็อยู่ไป นี่ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ นี่นะ เกิดจาก ใบไม้ล้วนๆเลยนะ แล้วก็จะมีเศษดินเศษอะไรตามท้องถนนนิดๆหน่อยๆเอง ใบไม้ล้วนๆ อันไหนที่มันไม่ใช่ดินแล้วก็ หลอดกาแฟเงี้ยเราก็ แยกไป ให้ดูเฉยๆนะครับ ดูเฉยๆหมายความว่าไง ดูแล้วห้ามหายใจเหรอไม่ใช่ ให้ดูไม่มีอะไรมากว่ามันเป็นอย่างนี้ อ่ะพอแล้วแหละเพราะว่า มีดินเก่าอยู่แล้ว ลองก้น ด้วยมะพร้าวสับไปแล้ว เราก็มาเปรียบเทียบระดับก่อน อ่านะขนาดนี้ ได้อยู่ เราก็จัดการเอาออกซะ ป้ายเขาว่าไงเนี่ย แถมมา เดือนกันยา นี้นะครับ อย่างนี้ไม่ไหวแล้วเอาออกไปเลย เขาเรียกกิ่งว่าเนี่ย ก้าน กาบ อะไรอย่างนี้แหละอ่ะ ออกนี่ อุ้ยอ่าออก จริงๆมันแยก ตัดแขนงออกไปได้แล้วนะเนี่ยแต่อันนี้ไม่แยกหรอก จะเอาไว้ให้มันกอใหญ่ๆได้แล้วก็ปึ๊บ เอาดีใส่หน่อย เอาอีกเอาจริง ก็ตามด้วยนี่ขาดไม่ได้ปุ๋ยมูลไส้เดือน ของห้วยสำราญฟาร์มอยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้นะครับ มาจากช่องสารพัดจัดมาทำมีโปรโมชั่นนะครับ ใส่ไป รับรอง งอกงาม ดกดำไปเงางามเอ้ย อันนี้ต้นไม้ ขนาดครั้งที่แล้วผมไม่ได้ใส่นะปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ย ใช้แค่ดินใบไม้หมักอย่างเดียวนะแล้วก็อดโมโคตไม่กี่เม็ดหรอก ก็ยังขนาดนี้เลย <laughs> แต่พื้นเพเขาเป็นบอนที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับไอ้พวก ตระกูลบอนทางใต้เนี่ยพวกไม้ป่าก้านดำ พวก นกกระทาพวก เอ่ออันนี้เป็นช้างผมว่าเป็นช้างเผือกใบบัวนะ แต่มันคล้ายๆกับแดงวัวนะวัวแดงอะไรพวกเนี้ย อันนี้ผม ผมเทียบรูปดูแล้วแหละมันน่าจะเป็นช้างเผือกช้างเผือกใบบัวซะมากกว่า เดี๋ยวเราคอยดูต่อไปคลิปหน้านะครับว่า มันจะเป็นยังไงกอเนี่ย เดี๋ยวต้องเขียนวันที่ไว้ด้วย สำเร็จแล้วนะครับ แค่เปลี่ยนกระถางง่ายๆ แต่ที่มีความพิเศษก็คือ ดินใบไม้หมักของผมนี่เองนะครับ ผมก็ว่ามันโอเคนะ ท่านผู้ชมก็มีถ้ามีที่มีอะไรที่มี ใบไม้มันร่วงนะครับ ก็ลองไปกวาด แล้วก็ลองไป เก็บไว้ในพวกกะละมังเก่าๆอะเจาะตูดให้มันมีรูนะครับ แล้วก็สะสมไว้แล้วก็รดน้ำ ถึงเวลามันก็ ผุกลายเป็นดินให้เรามาใช้นะครับ ก็ใช้ได้นะผมไม่ได้ซื้อดินถุงมาใช้มานานแล้วนะ ไอ้แต่อันนี้ แล้วก็ อยู่กับ กิงกงกิงกือ อยู่ด้วยกันได้นะครับ ถ้าเขายังไม่สร้างความเสียหายให้เรา เดี๋ยวเขาสร้างความเสียหายให้เราเราก็ต้องไล่เขาไปนะครับ อันนี้ให้อยู่เป็นเพื่อนกันไปก่อน ก็จบแล้วนะครับสำหรับเคล็ดไม่ลับ สำหรับการปลูกบอนสีเจ้าช้างเผือกใบบัวต้นนี้นะครับ ที่มีใบค่อนข้างจะใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็ฝากติดตามช่องสารพัดจัดมาทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ